ทุกคนนี่วิเศษสบายรีสอร์ททุกคน รีสอร์ทที่ดีที่สุดของจังหวัดอ่างทองเป็นหนึ่งในรีสอร์ทที่เลิศมากบรรยากาศกันเองมากทุกคนนี่ฮะ นะฮะสุดๆฮะ แต่ละห้องนะฮะมีความเป็นส่วนตัว นะฮะทุกคน นะครับทุกคนนี่ฮะ บอกต่อสิ่งดีๆนะฮะ นี่ครับทุกคน ออกไปก็เป็นถนนใหญ่เลี้ยวขวาไปวัดเขียนตรงไปจะเจอตรงนี้หาจะเจอสี่แยก วิเศษชัยชาญนะครับทุกคนแล้วก็ไปวัดม่วงก็ไม่ไกล ห้องพักมีความเป็นส่วนตัวมากทุกคนจ๋า นี่ฮะ นะฮะ ถือว่า บอกต่อกันนะฮะใครมาพักที่จะไปสุพรรณมาพักที่นี่ก็ได้จะมาอ่างทองในเมืองก็มาที่นอกเมืองตรงนี้เป็นอีกอำเภอหนึ่งวิเศษชัยชาญ วิเศษสบายนี่ต้นสักค่ะทุกคน นี่คือต้นสักนะจ๊ะ ให้เห็นบรรยากาศทุกคนน่ารักมาก สวยงามมากนะฮะออกไปก็จะเจอ เอ่อปั๊มน้ำมัน พี ที ตรงข้ามก็จะเป็น ไอ ดี วาย ใช่ไหมเขาเรียก ดี ไอ วาย ทุกคน Do it yourself shop นะฮะก็จะมีร้านเวลคาเฟ่เมนูอร่อยอร่อยแซ่บๆนะฮะแล้วก็มียำยี่สิบบาทที่ไปออกรายการฉงรายการแฉฮะ ยี่สิบบาทของเขาจะอร่อยนะฮะทุกคน อร่อยมากทุกคนเพราะเขาใส่ผงชูรสลงไปด้วยฮะทุกคนนี่จ้า นะฮะ บรรยากาศ สบายสบาย นี่ นะฮะ นะครับทุกคน คือเราไปที่ไหนเนี่ยจะเห็นอย่างเงี้ยความเป็นส่วนตัว นะคะอาจจะมีกล้องวงจรปิดก็มีไปแต่เพื่อความปลอดภัยแต่กับไม่ได้ไว้สำหรับจับผิดลูกค้าหรือนักท่องเที่ยวที่มาถูกไหมครับเวลามีอะไรเกิดขึ้นเขาก็จะได้เปิดเทปเปิดอะไรบางคนบอกว่าไม่ชอบที่นี่ที่นู่นที่นั่นเพราะว่า ไม่เป็นส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นมันก็ต้องมีความปลอดภัยจ้าทุกคน นี่นะฮะ แต่ละหลัง มีความเป็นเอกเทศฮะทุกคน สวยงามนี่ดอกชวนชมพันธุ์นี้สวยทุกคน สวยมาก ออกดอกนะฮะ เห็นไหมฮะมีที่นั่ง นู่นนี่นั่นออกมานั่งรีวิวรีวิวนะคะแล้วก็ ทำคลิป ทำคลิปสวยๆอวดให้โลกรู้ อันนี้เป็นพวงครามเห็นไหมฮะ สวยงามทุกคน เห็นไหมมีความเป็นสงบร่มรื่น มุม นะครับทุกคน นี่จะมีนกซ่อนอยู่ ฟลามิงโก้ นะครับ ออกไปหาของกินไม่ยากทุกคน นะฮะมีก๋วยจงก๋วยจั๊บมีก๋วยเตี๋ยวเรือ เดินไปเลี้ยวขวาตรงสี่แยกก็จะเจอ วัดนางในทุกคน นางในซึ่งเป็นวัดเก่าสมัยรัชกาลที่สามที่เขาสร้างก็บอกว่าหลังจากที่ในหลวงรัชกาลที่สามสิ้นสวรรคตเนี่ยก็มีการสร้างวงสร้างวัดเพราะว่าตอนนั้นศาสนารุ่งเรืองเพราะว่าในยุคของท่านเนี่ยเอ่อทำนุบำรุงศาสนาดีมากๆเลย ทุกคนก็ฝักใฝ่มีน้ำใจไมตรีรวบรวมเงินกันสร้างวัดวัดราชนะฮะทุกคนนี่ฮะ บรรยากาศ อันนี้ห้องด้านนอกนะฮะทุกคน ใครจะ พักห้องนี้มีความเป็นส่วนตัวเหมือนบ้านนะทุกคนเข้าไปแล้วเหมือนบ้าน นะฮะมีห้องน้ำส่วนตัวในตัวเดี๋ยวจะพาไปดูกันสักหน่อยไหมล่ะ เอาไหมจะดูไหม นะฮะจะดูนิดนึง นะฮะ นี่ฮะทุกคน นี่ทีวีตู้เย็นพร้อมเก้าอี้เก้าอี้ห้องนอนห้องครัวอยู่ด้านหลังห้องน้ำและเปิดออกไปก็จะเป็นต้นไม้สวยครับทุกคน นะครับ นี่ครับทุกคนห้องนอน นอนสบายฮะทุกคน แล้วก็ห้องน้ำห้องครัวนี่ค่ะ นะฮะเปิดออกมานิดนึง นะฮะทุกคน นี่สวยทุกคน บรรยากาศแบบนี้สวยค่ะเราชอบ นี่ค่ะ เลิศมีความเป็นส่วนตัวชอบมากทุกคนมีต้นไม้ส่วนตัวมีมะยมส่วนตัว นะฮะ ชอบอ่ะเราชอบแบบนี้เราชอบแบบนี้ ชอบแบบนี้เลยทุกคนข้างนอกเห็นไหมมีต้นสนถนนใหญ่ทุกคน ถ้าไม่มีบ้านหลังนี้ฟังเราก็มีถนนออกทางนี้ได้เลยทุกคนจะชอบมาก มีมะยมส่วนตัวทุกคน ห้องน้ำเลิศห้องน้ำส่วนตัวเลิศค่ะทุกคนเลิศหมดเลยทุกคนเห็นไหมบอกแล้วช่องของเราเป็นช่องเล็กๆแต่มีสปอนเซอร์มีโฆษณาเข้าตลอดเพราะเรานำสิ่งดีๆมาใครมาอ่างทองมาพักที่ไหนมากินที่ไหนไปวัดม่วงก็ไม่ไกลจากตรงนี้สองกิโลจังหวัดอ่างทองเป็นเมืองวัฒนธรรมเป็นเมืองกลองเมืองเครื่องจักสานเมืองรูปปั้นตุ๊กตาชาววังทุกคนก็มาเที่ยวได้มีวัดพระนอนนะฮะวัดที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็อยู่ที่วัดม่วงเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปทุกคนงั้นเราโพสต์คลิปนี้ก่อนนะทุกคนนะ นะครับแล้วก็มาดูกันคลิปต่อไปนะแล้วก็อาทิตย์หน้าเราไปงานลังศาสตร์กันที่อุตรดิตถ์นะครับ